สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับคุณนายปลาดิบ ใครอ่ะ <laughs> ตลก ก็ หลังจากที่โพสต์วิดีโอไปครั้งที่แล้ว เสียงตอบรับดีมาก มีหลังไมค์เข้ามาถามเยอะๆว่าแต่งหน้ายังไง แต่งหน้าเก่งจังเลย เออคุยสนุกจัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม จริงๆไม่มี <laughs> ไม่มีใครหลังไมค์อะไรทั้งนั้น อุปโลกอ่ะ เออ ก็วันนี้จะมาแต่งหน้าแบบ ที่ ไม่ต้องขัดเบ้า คือแต่งง่ายๆ สบายๆ ไปทำงานได้ง่ายๆ อะไรเงี้ยนะ นะ เริ่มเลย อันนี้เป็นหน้าโล้น มีแค่ครีมกันแดดเท่านั้น ไม่ได้ทำอะไรกับมัน ก็จะลงรองพื้น คือเราอะเป็นคนที่ ไม่ชอบลงรองพื้นเยอะๆ คือเราอะดูวิดีโอคลิปของคนอื่นใช่ไหม แล้วเราก็เห็นเขาแบบโอ้โหปกปิดร่องรอยแบบสุดยอดหายไปเลย พวกที่เขาเป็นสิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเราอะหน้าเรามีกระด้วยแหละ ถ้าเห็นน่ะ แต่เราเป็นคน ไม่รู้สิกระของเราอะมันเป็นกระที่มีมาตั้งแต่จำความได้อะ ก็เลย ไม่ค่อยจะ คือแต่งหน้าแล้วยังเห็นมันอยู่ก็ไม่ซีเรียสนะ เคยมีคนทักเหมือนกันแบบ เออ ไม่ไปเอาออกเหรออะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สิเราเห็นมันมาตั้งนานแล้วเราก็เลย ไม่ค่อยจะไปซีเรียสอะไรกับมันมาก ยี่ห้อเนี้ย อันเนี้ย เออ มันก็ ทำมันไม่รู้สิมันก็โอเคอะเราก็ใช้ได้อะนะ อันใหม่มา เนี่ยเราก็ลงรองพื้น แค่เนี้ยเหมือนกับลงให้มันติดหน้าหนังหน้าไว้อะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราลงแป้ง ฝุ่นมันจะได้ติด หน้าอะไรเงี้ย ไหนๆก็จะชวนเพื่อนเมาแล้ว มีเพื่อนคุยคุยเรื่อง คุยเรื่องอาหารการกินกันดีกว่าที่ญี่ปุ่นนะ เราจะบอกว่าวันก่อนเว้ยดูทีวี แล้วเขา ให้ดูว่าเฮ้ยเขาเอาลิงอะเอาลิงอะมาทำการทดลอง ใช้เวลาทดลองเท่าไหร่ สิบปีหรือยี่สิบปีมั้งสิบปีมั้ง เขาเอาลิงมาสองตัวนะแล้วเขาแยกกรงกัน ทีนี้ลิงตัวหนึ่งเนี่ยกินอาหารที่ควบคุมแคลอรี่ ลิงอีกตัวหนึ่งเป็นลิงที่กินอาหารปกติ ปรากฏว่าสิบปีผ่านไปเว้ย ลิงตัวที่มันกินอาหารที่ควบคุมแคลอรี่อะหน้ามันเด็กอะผิวมันใส นึกลิงผิวใสออกไหมลิงผิวใสๆอะแต่ลิงอีกตัวหนึ่งอะหน้ามันเหี่ยวอะเออลิงเหี่ยวอะการทีวีวันนั้นน่ะเขาเมาว่าอะไรรู้ป่ะ กิน cinnamon cinnamon ภาษาไทยแม่งอะไรวะ ไอ้ที่มันเป็นแท่งๆอะ เขาเรียกอะไรอะที่เอาไว้ใส่กับเครื่องพะโล้อะ เออ นั่นแหละมันเขาเรียก cinnamon กันอะใส่กับเครื่องพะโล้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกแต่งหน้าก่อน ลงตัวนี้คอนซีลเลอร์นะ ใต้ตา ก็ใครใครใช้ยี่ห้ออะไรก็ใช้ไป เออ ลงใต้ตา ตาดำเหลือเกิน เออ เมาส์ต่อ ทีนี้ เรื่อง cinnamon เขาบอกว่า cinnamon เนี่ยมันดีกับผิว คือกินแล้วเนี่ย ผิวจะดีไม่แก่ไม่เหี่ยวอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่ากินทุกวันก็ดี แต่ไม่ไม่ต้องถึงกับทุกมื้อหรอก อาทิตย์หนึ่งสักครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ทำให้ดูว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาเอา cinnamon มากินกับอะไรหรือว่าเขาเอาไปป่นป่นมันจะมี cinnamon ป่นป่นขายอ่ะเป็นผงผงละเอียดละเอียดเลยอ่ะเหมือนผงแป้งเลย แล้วเขาก็เอาใส่ในชาเว้ย หรือไม่ก็ใส่ในกาแฟ กาแฟ cinnamon แล้วก็เอามาใส่ในขนมคุกกี้ cinnamon คุกกี้อ่ะเขาบอกว่ามันดี ทีนี้เราก็เลยบอกโอ้โหตายละถ้ากิน cinnamon ดีนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต cinnamon ตึ้ม เครื่องพะโล้อ่ะใช่ไหมอ่ะไอไอยาวๆแท่งๆอันนั้นน่ะ แม่งนึกไม่ออกว่าภาษาไทยอะไรว่าไม่ได้กระแดะนะแต่มัน จำไม่ได้อ่ะเออแล้วเราจะบอกว่าที่ญี่ปุ่นนะไอเรื่องแคลอรี่อ่ะ อาหารที่เนี่ยเขามักจะมีแคลอรี่บอกว่าจานนี้มีกี่กิโลแคลอรี่อะไรของเขาเนี่ย ซึ่ง ขนาดตามพวก ซองไอ้นี่ยังมีเลยมาม่าเออทาแป้งทาแป้งฝุ่นลงแป้งฝุ่น พวกซองมาม่ายังมี มีแทบทุกอย่างอะ iPhone ยังมีแอปพลิเคชันควบคุมแคลอรี่เลย ของเมืองไทยก็มีมั้งถ้ามันเป็นของ iPhone ก็ต้องมีเนาะ ช่วงนี้คนญี่ปุ่นเขาคิดฮิตไม่ใช่คิดฮิตกินคอลลาเจนคอลลาเจน เออ ซึ่ง เขามาเป็นขวดขวดเลยนะคอลลาเจนเขาอะแพงด้วยนะจะบอกให้ ถามแม่ยูอาสิแม่ยูอานะเขากินอยู่ เออ เขาบอกว่ากินแล้วมันจะช่วยให้ผิวหนังเนี่ย ปึงปังแบบ มีน้ำมีนวลอะไรอย่างเงี้ยนะเขาว่ากินบ่อยๆก็จะดี ไปลง primer นะ เออเราจะบอกว่าเราเนี่ย ถ้าใครที่จะดูคลิปแต่งหน้าเราอะเราเป็นคนที่มี palette แต่งหน้าอยู่อันเดียวนั่นก็คือ Naked Palette เพราะฉะนั้นคลิปเราจะเหมาะกับคนที่มี Naked Palette อยู่สีนี้ สีนี้นะ ลงเฉพาะช่วง หัวตาเอ้ยเขาเรียกอะไรชั้นตาตรงเนี้ย ให้มันวิงวิงอะ มันก็ไม่วิงหรอกนะสิให้มันชมพูชมพูอะ อืมลงไปอย่างเงี้ย เออและไอ้ทีวีอันนั้นน่ะ เราก็ไม่รู้นะว่าข้อมูลเราอ่ะมันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าคือ เขาบอกว่าอาหารที่ควรจะกินเนี่ยนะ เขาพูดว่า สลัด โทฟุ นิคุ โกหัง อะอะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจภาษาเธอญี่ปุ่นอ่ะ ฉันคนไทยนะ ใช่ถูกค่ะ สลัดก็คือสลัดนั่นแหละ ส่วนโทฟุก็คือเต้าหู้ เต้าหู้ขาวๆอ่ะ เออ ที่ญี่ปุ่นเขาจะชอบกินเต้าหู้ขาวๆกัน แล้วก็นิคุก็คือเนื้อ เนื้อสัตว์นั่นเอง แล้วก็โกหังก็คือข้าว เขาบอกว่าในหนึ่งมื้ออ่ะ เราน่าจะกินของเหล่านี้ให้มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วเราจะบอกว่าเต้าหู้ขาวที่ญี่ปุ่น อร่อยมาก อร่อยมาก เชื่อไหมตอนเราอยู่เมืองไทยเราไม่กินเลยนะเต้าหู้ขาว เรากินแต่เต้าหู้ไข่ โอ้ยพูดมากเดี๋ยวแต่งหน้าให้ดูด้วย โอ้โห นี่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 เอาสีนี้สีนี้ สีที่มันถัดจากไปเนี่ย เอาลงเฉพาะหางตรงนี้นิดนึง นี่เดี๋ยวนะ ข้างตรงนี้ จิ้มเข้าไป ตรงนี้ เอาเมาส์ต่อ จะบอกว่าอยู่เมืองไทยไม่กินเลยนะ เต้าหู้ขาว เพราะ เพราะมันไม่อร่อยอ่ะ เออ เนี่ยเราลงนิดเดียวไม่ต้องไม่ต้อง คือถ้าคนคัดเบ้าเป็นก็คัดไปนิดๆ แต่ถ้าคนคัดเบ้าไม่เป็นนะ คือ แค่นี้ ลากมาปึ๊บปึ๊บ นิดเดียว เหมือนให้ไล่สีอ่ะ ให้มันเข้มขึ้นมานิดเดียวอ่ะ อืม ทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากัน พูดเรื่องเต้าหู้ใช่ ที่เมืองไทยอ่ะ เรากินแต่เต้าหู้ไข่ แล้วพอ แต่ว่าเราก็เคยชินอ่ะ คือเราพอมาเรามาอยู่ญี่ปุ่นอ่ะ แล้วเราก็เกลียดเต้าหู้ขาวมากนะ เพราะเคยกินแล้วมันไม่อร่อย มันก็เลยฝังใจว่า เฮ้ย เต้าหู้ขาวแม่งไม่อร่อยว่ะ แล้วจุดใต้น้ำตาอะไรรู้ป่ะ พ่อผัวเดียนค่ะ เขามีอาชีพ <laughs> ทำเต้าหู้ขาย ถามว่า ต่อไปสีบัก <coughs> เอาผูกกันที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ผูกกันฟุ้งๆ เอาไว้เบลนได้นะ เราจะวาดมันเป็นครึ่งวงกลม ขอด้วย วาดมันเป็นครึ่งวงกลม ครึ่งอย่างเงี้ย ปิ้งปิ้งปิ้งอย่างเงี้ย เกิดจุดใต้ตำต่อ พ่อสามี ด้านขายเต้าหู้ ทำเต้าหู้ขายว่ะ แล้วเราไม่กินของเขาได้เหรอ จะเอาลูกเขาอะ บ้า ก็ต้องกินดิ <laughs> แต่ปรากฏว่า คือเราไปถึงที่แล้วอะ ตอนนั้นนะจากเมืองไทยบินมาญี่ปุ่นอะ แล้วก็ชอบลูกเขาแล้วไง หล่อขนาดนั้นไม่ชอบตรงไหนวะ ชอบสีอะ สีเนเก็ต ทีนี้เมื่อกี้ลงสีบักไปตรงนี้ใช่ไหมคะ สีเนเก็ตลงเหนือขึ้นไปหน่อย ไม่ต้องคัดเบ้าเหมือนเดิม ทำเป็นโค้งๆอะ แค่เนี้ย ขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ย ทีนี้ แม่สามีเขาก็เอามาให้กิน เพราะว่าพ่อสามีทำเอง เขาก็ตั้งใจทำมาก แล้วเราไม่กินได้หรอ เราก็ต้องกินใช่ปะ เออ ปรากฏว่าพอเรากินเข้าไปเว้ย เฮ้ยแม่งอร่อยว่ะ <laughs> ต่อไปเรามาใช้พู่กันที่ปากปลายตัด อันนี้บานมาก เพราะเก่ามาก แล้วก็ไม่ยอมซื้อใหม่งก เออ จิ้มสีนี้นะคะ Hostel จิ้มลงไปแล้วก็หางตามาถึงกลางตา จิ้มไป นี้เสร็จแล้วก็เอาสีพู่กันอันเดิมนี่แหละเช็ดหน่อยทิชชู่มีเช็ดเข้าไป สีนี้อะไรเนี่ย เนี่ยแล้วก็หัวตาคราวนี้หัวตา อืมต่อไป พู่กันเขียนขอบตา นี่ใช้ของ Maybelline นะคะ จริงๆนะเรื่องที่ญี่ปุ่น เราอะมีเรื่อง เล่าเยอะมากเลยนะ เป็นผู้หญิงที่เรื่องแน่นอะเออมีเรื่องแน่นมากในสมองเนี่ยอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะเล่าให้ฟัง ถ้ามีคนอยากรู้อะไรที่เกี่ยวกับ ประเทศญี่ปุ่นนะ ถามมา แล้วเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังถ้ามันเป็นสิ่งที่เรารู้นะคือบางทีอะพวกรายการทีวีอะที่เขามาถ่ายกันอะไรเงี้ยคือเขามาเที่ยวนึกออกปะเขามาเที่ยวเขาก็ เป็นแค่ฉาบฉวยอะเออคือมาเที่ยวก็แค่ฉาบฉวยแต่คนที่อยู่อะ มันรู้กว่าไงเพราะเราอยู่ที่นี่ไง เอออย่างเช่น เรื่องคลอดลูกอย่างเงี้ยโอ้โหประสบการณ์คลอดลูกเรานะ ถ้าใครได้ยินนี่จะต้อง ซีดเหมือนกินส้มตำใส่พริกร้อยเม็ดอะ มันมาก ต่อไปขอบตาล่างนะเราเขียนเบาๆพอ เชื่อไหมเมื่อวานเนี้ยเราดูเมื่อเราดูข่าวทีวีอะ ไอ้ที่ว่าโดนสึนามิอะไรอะนะจังหวัดแถวๆนู้นอะ คือมันมีเด็ก ส่วนหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะย้ายออกไปได้เอาต่อไประหว่างเมาส์เขียนคิ้วดินสอนะคะเขียนเข้าไปนะคะเราดูข่าวเด็กอะ คือต้องเข้าใจว่าบางคนเนี่ยที่เขายังต้องอยู่แล้วเขาอยู่ในเขตจังหวัดที่ว่าใกล้ๆไอ้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทีนี้แถบนั้นเนี่ยเด็ก ที่เขาต้องอยู่คือเขาจำเป็นต้องอยู่เพราะย้ายบ้านใช้เงิน ย้ายโรงเรียนเสียเวลาต้องเอกสารต้องอะไรนู่นนี่นั่นนู่นมันเยอะมันไม่ใช่ว่าคุณนึกจะย้ายก็ย้ายได้ไม่ใช่มันต้องเตรียมความพร้อมอะไรนี่แล้วนี่ผ่านมาตั้งกี่เดือนใช่ไหมเขาก็เออเริ่มที่จะ พร้อมแล้วอะไรเงี้ย แต่ระหว่างที่เขายังไม่พร้อมอ่ะเขาก็ต้องอยู่แล้วเขาก็ต้องไปเรียนอ่ะเด็กอ่ะ แต่ ความแย่ของมันคืออะไรรู้ป่ะคือเราดูแล้วเราแม่ง เสียใจว่ะ เด็กอ่ะมันต้องวิ่งมันต้องเล่นมันต้องสูดอากาศข้างนอกแต่กลายเป็นว่าเด็กที่อยู่แถวนั้นน่ะ เขาไม่สามารถออกมาเล่นข้างนอกได้ เพราะว่าดิน ก็เปื้อนปนเปื้อนต้นไม้ก็ปนเปื้อนอากาศก็หาเหวแล้วแม่งก็ปนเปื้อนไปหมดสรุปแม่งแบบ อย่าไปอยู่มันเลยอะไรเงี้ยเออ แล้วหน้าร้อนอ่ะคำว่าหน้าร้อนนึกถึงอะไรคะทะเลใช่เด็กแม่งเล่นน้ำทะเลไม่ได้ ไม่ได้อ่ะคือเล่นข้างนอกอ่ะ ไม่ได้ แม้กระทั่งในโรงเรียนอ่ะ วิ่งออกกำลังอ่ะวิ่งแข่งอ่ะแม่งยังต้องวิ่งในตึกเลยอ่ะ ออกไปวิ่งข้างนอกไม่ได้บางโรงเรียนนะเขา ไถดินไว้คือแบบ สนามหญ้า มันเลอะสารปนเปื้อนใช่ไหมเพราะมันก็ลงมากับอากาศอะไรเงี้ย ลงมากับฝนน่ะ ทางโรงเรียนอ่ะเขาก็เอารถไถดินอ่ะมาไถคือเหมือนกับไถเอาหน้าดินออกไปอ่ะ แล้วก็ไปเอาไปฝังคือไม่ใช่อยู่ดีก็ฝังนะคือเอาพลาสติกอ่ะรองขุดหลุมขุดหลุมแล้วก็พลาสติกรองแล้วก็ดินอ่ะต่อไป แปรงแปรงคิ้วหน่อย ต้องปัดนะไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นปื้นๆอ่ะอืมเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ดัดขนตาปัดขนตาทาแก้มทาปากก็เสร็จแล้วง่ายจัง แต่ว่าเรื่องที่เราจะเมาเนี่ยมันก็ยังไม่จบเรื่อง เดี๋ยวจะเมาเรื่องเอกสารกัมมันตภาพรังสีอะไรเนี่ยจะเมาให้ฟังว่ามันมีผลกระทบอะไรไหมกับคนที่อยู่ที่นี่ คือสำหรับบ้านอื่นเราว่าคลิปนี้อาจจะมีคนที่ อยู่อยู่เหมือนเราเนี่ยคืออยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันแต่อยู่จังหวัดไหนเราก็ไม่รู้นะแล้วก็มันขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวนะว่า คุณครอบครัวคุณใส่ใจมากน้อยแค่ไหนแคร์แค่ไหนกับปัญหาของเรื่องนี้อะไรเงี้ย แต่ตั้งแต่แผ่นดินไหว มันก็เปลี่ยนไป เราต้องไปซื้อกับข้าวอาทิตย์ละครั้งเพื่อที่จะต้องเอาสามีเนี่ยไปซื้อด้วยเพราะว่าแต่บางทีนะเราก็ให้สามีเราอะเขียนไอ้ตัวคันจินั้นนะ มาให้เราแล้วเราก็เอาใส่กระดาษพอแล้วนั่น ถ้าเราจำเป็นต้องไปซื้อเองคนเดียวอย่างเงี้ย เราก็ดูว่าไอ้รายชื่อที่เขาเขียนน่ะ มันมีหรือเปล่าถ้าไอ้จังหวัดที่เขาเขียนน่ะ มันตรงกับรายชื่อต้องห้ามที่สามีเราบอกไว้หรือเปล่าถ้ามันตรงกับรายชื่อต้องห้ามเราก็ไม่ซื้อมา เออถามว่าจริงๆอ่ะ ไอสารพวกเนี้ยนะมันระยะยาวไงคือมันไม่ใช่เหมือนแบบ มันไม่ได้เหมือนโดนยิงอ่ะตูมตายหาไปเลยเห็นเลยว่าตายมีรูอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเหมือนแบบค่อยๆเข้าไปทีละนิดทีละนิดกว่าแม่งจะเห็นหมดสามสิบปีอย่างเงี้ยตอนนี้เดียนเท่าไหร่ละคะโอ้โห ยี่สิบห้าบวกหกก็ยี่สิบห้าเนาะ แต่ว่าลูกเราอะ เนี่ยมันเพิ่งจะสองขวบกว่าๆอีกสามสิบปีมันก็ อายุเนี่ยสามสิบใช่ปะ แล้วถ้าเขาเห็นผลนะอย่างเช่นแบบมีเชื้อมะเร็งหรืออะไรเงี้ยมันมาเห็นผลตอนที่เขาโตไงแต่เราอะมันแก่แล้วอะ แบบเราก็อยู่อีกไม่นานเราก็คงจะตายอะไรเงี้ยสำหรับเราอะก็คงกินได้นะคือสามีเราไม่ได้เครียดหรอกถ้าเราจะกินต่อไปนั้นเราใช้ของ Canmake อะ อืม ปัดแก้ม ของ Canmake มันดีนะมันมีทั้งปัดแก้มมีทั้งไฮไลท์อยู่ในตัว ไม่เป็นปัดแก้มนี้เป็นไฮไลท์สีชมพู แล้วก็ปัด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 ไป ดูดีลำบาก แต่แบบว่าเราก็ต้องระวังไงอย่างเช่นว่า หลังวันฝนตก ก็ ไม่พาลูกไปเล่นทราย ไม่พาลูกออกไปเล่นสนามข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาเล่นกลับบ้านมาต้อง เปลี่ยนเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าซักเลยอาบน้ำลูกสระผมล้างมันทั้งตัว นี่เราเอาไฮไลท์ลงนะ แต่ถ้าคนที่ว่าจะมาเที่ยวนะ มาเถอะ ไม่ได้มาอยู่แบบรับสารนานๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปซีเรียสออกมาได้ มาเที่ยว มาแบ่งๆมากินสารไปบ้าง เออ ให้คนใช้ลิปสติกของเลฟลอนเก่ามาก สีอะไรวะเนี่ย สี่ศูนย์เจ็ด รุ่นไหนมันรู้เก่าเก่าทาไปเลยแล้วกัน ปากก็แห้ง ล็อกได้อีก อืม ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรนะ เรื่องญี่ปุ่น ถ้าเราบอกได้เราจะบอก เสร็จแล้ว แต่งหน้าเร็วอะ คือจะบอกว่าลุคเนี้ยเป็นลุคที่ง่ายๆ แต่งไปทำงานได้สบายๆ เพราะว่ามันไม่ได้อะไรเวอร์ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันมีวิ้งวิ้งก็ใส่สีไออะไรอะซินอะใส่สีซินนะแตะเข้าไปตรงกลางตรงเนี้ย ถ้าอยากจะให้มันวิ้งแต่อันนี้คือแบบ ก็ถ้าคุณทนดูจนจบถึงณจุดๆนี้ได้นะคะ ปรุงก็ตบมือให้ ปรุงตื้นตัน ปลื้มอะที่ดูมาเนี่ยจนถึงตอนเนี้ย ดีใจนะ เออ ก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบแล้วยังไงเนี่ยช่วยคอมเมนต์นิดนึง ถ้าเกิดว่าเป็นคนขี้เกียจคอมเมนต์ก็กดถูกใจให้กิฟหรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะได้รู้ว่า เฮ้ย ฉันชอบแกว่ะ เฮ้ย แกสุดยอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะ ถามได้ แต่ขอนิดนึง อย่าบอกว่าหาผู้ชายให้คนนึงไม่ได้ เพราะเดียนจะหาให้สี่คน <laughs> หาได้ <laughs> หาไม่ได้ อย่าได้ต้องหาเอาเองนะคะ ผู้ชายต้องใช้ความสามารถ <laughs> ก็วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวถ้าครั้งต่อไปมีอะไรแต่งหน้าอะไรให้ดูได้อีกอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาทำอีกเนาะ มาเป็นมาคุยกัน มาเมาส์กัน มานินทาญี่ปุ่นกันให้มันนะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ